มาครับผม นะครับมาพบกับขวัญใจประจำร้านเรานะครับผมกับเจ้า Honda Accord จี แปด นะครับผมตอนนี้นะกำลังมีกระแสและก็กำลังดังเลยนะครับผมกับเจ้า Honda Accord จี แปด นะครับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ อี แอล นะครับผมเป็นเบาะไฟฟ้านะครับผมภายในสวยๆพรีเมียมเลยนะมาดูกันว่าคันนี้เรามีอะไรไปให้มั่งนะครับผม มาด้านหน้าเลยนะครับผมมาด้วยโลโก้ H แดงสามจุดครบๆนะครับผมอ่าทะเบียนสวยด้วยนะเจ็ดหกหกเก้านะครับตัวรถเนี่ยจัด fitment มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อนะครับยางล้อยางเนี่ยเราเบิกให้ใหม่นะครับผมอ่าคันนี้อย่างที่บอกครับผมมันเป็นตัวท็อปนะมันจะมีไฟเลี้ยวที่กระจกนะครับผมอ่าเส้นสายตัวรถค่อนข้างชัดเจนเลยสวยมากนะครับผมแล้วเป็นสีดำที่ดำเงามากจริงๆนะครับผม ทรงสวยมากนะบอกเลยนะครับคันนี้นะอย่างอย่างที่เรียนไปเบื้องต้นครับเป็นปี สองพันสิบสอง เป็นตัว Minor Change จะมีคาดหลังนะครับผมอ่าแล้วโลโก้ให้แดงนะครับครบครบท่อเราไม่ได้ทำนะครับผมคืออยากจะคงไว้เพื่อความพรีเมียมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านในว่าพรีเมียมไหมต้องฟังอย่างนี้ครับผมราคาป้ายแดงนะครับวันนั้นกับวันนี้นะพี่ได้นั่งรถผู้บริหารราคาเบาๆนะครับผมมาครบๆเลย multifunction นะครับผมจอกลางแอร์นะครับผมมาให้ครบแล้วนะครับผม ภายในสะอาดมากนะคันนี้นะสะอาดจริงๆแล้วก็แน่นมากเลยครับเบาะรู้เลยว่ารถใช้งานน้อยจริงๆนะครับด้านหลังกว้างมีแอร์หลังมาให้แล้วนะครับผมอ่าเย็นๆสบายนั่ง legroom ไม่ไม่ติดนะครับผมคันนี้นะบอกเลยว่าเป็นรถ segment ผู้บริหารอ่าเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับผม ห้องเครื่องนะคันนี้นะอย่างที่บอกไว้นะครับว่าเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับผมมันจึงไม่ค่อยกินน้ำมันเท่าไหร่นะครับแบตเตอรี่เบิกใหม่นะครับผมรถตัวรถ body เดิมนะครับเม็ดองเม็ดนางอยู่ครบ นะเพจมีให้ครบนะครับผม และที่สำคัญนะครับก่อนส่งมอบทุกครั้งนะครับพี่นะบอกเลยว่าของเหลวเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันน้ำมันเบรกนะครับผมอ่ะ กับเจ้าคันนี้นะครับผมพาราเล้าๆนะ คือคันนี้มันเพิ่งหลุดจองนะครับผมจากสองแปดเก้านะ ผมจัดโปรให้เลยครับส่วนลด หนึ่งหมื่น บาทเหลือ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเครดิตดีฟรีดาวฟรีดาวได้นะครับผมถ้าใครหารุ่นนี้อยู่นะผมบอกเลยว่าขอเสนอคันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับผมอยากเข้ามาดูมาพบกันที่ CAF Garage นะครับผมมาช้าอดนะบอกเลยนะรีบมาให้ทันหรือว่าทักเข้ามาก่อนนะครับถ้าเห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วนะสวัสดีครับ